F-22 Raptor ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ถูกยกย่องว่าเป็นผลงานทางวิศวกรรมการบินที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ด้วยรูปลักษณ์ที่เฉียบคมและดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ ศักยภาพของมันไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของความเร็วหรืออาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังรวมไปถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล่องหน ความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ซับซ้อนซึ่งทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ยากจะมีใครเทียบเคียงได้ ในปี 2025 ความน่าสนใจของ F-22 ก็ยังไม่ลดลงถึงแม้สายการผลิตหลักจะสิ้นสุดไปแล้ว แต่การปรับปรุงและการอัปเดตระบบภายในยังคงดำเนินต่อเนื่อง เพื่อรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในสนามรบยุคใหม่ ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือการเสริมซอฟต์แวร์และการเชื่อมต่อเครือข่ายขั้นสูง ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถสื่อสารกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F-35 หรือแม้แต่ระบบไร้คนขับได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มมิติใหม่ขององค์การรบแบบเครือข่ายที่กองทัพอากาศให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในด้านราคา F-22 Raptor นับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีต้นทุนสูงที่สุดที่เคยสร้างมา แต่ละลำมีมูลค่าประมาณกว่า 150 ล้านดอลลาร์ และถ้ารวมค่าพัฒนาและการวิจัยแล้ว ตัวเลขจะพุ่งสูงกว่านั้นหลายเท่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ได้รับกลับมาคือศักยภาพที่ทำให้เครื่องบินลำนี้เหนือกว่าคู่แข่งในเกือบทุกด้าน เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 ที่ติดตั้งคู่ให้แรงขับอันมหาศาลพร้อมระบบ Thrust Vectoring ที่ปรับทิศทางแรงขับได้ทำให้ F-22 มีความคล่องตัวสูงสามารถทำการเคลื่อนไหวที่เครื่องบินรุ่นอื่นแทบทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วขึ้นเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือการเลี้ยวหลบหลีกในมุมที่เฉียบคมอย่างเหลือเชื่อ แม้ว่า F-22 จะไม่ใช่ยานยนต์บนท้องถนนแต่ในแง่การเปรียบเทียบเรื่องการใช้เชื้อเพลิงก็ยังน่าสนใจอยู่ดี เครื่องยนต์ที่ทรงพลังเช่นนี้ย่อมกินเชื้อเพลิงสูงมาก แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคือความเร็วเหนือเสียงที่ต่อเนื่องและความสามารถในการบินระยะไกลอย่างมั่นคง ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วค่าน้ำมันไม่ใช่สิ่งที่กองทัพเน้นเท่ากับสมรรถนะที่เหนือกว่า อย่างไรก็ตามระบบการจัดการเชื้อเพลิงที่ชาญฉลาดยังช่วยให้ F-22 สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงจากการต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ภายในห้องนักบินของ F-22 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกและการควบคุมที่ตอบสนองได้รวดเร็วที่สุด หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอถูกติดตั้งเพื่อมอบข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดในทันที ทั้งเรดาร์การตรวจจับสัญญาณการวิเคราะห์เป้าหมายไปจนถึงระบบนำทางนักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยการสัมผัส การกดปุ่มหรือแม้แต่คำสั่งเสียงในบางระบบ ความสบายอาจไม่ใช่จุดขายหลักเหมือนรถยนต์หรู แต่การจัดวางอุปกรณ์และที่นั่งที่รองรับแรง G สูงถือว่าช่วยให้นักบินสามารถทำภารกิจยาวนานโดยยังคงมีสมาธิและความสามารถในการควบคุม ด้านระบบความปลอดภัยและช่วยผู้ขับขี่นั้น F-22 ถูกออกแบบมาอย่างเหนือชั้นเทคโนโลยีล่องหนทำให้การถูกตรวจจับยากขึ้นมาก แต่ในกรณีที่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่สามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้หลายสิบเป้าพร้อมกัน อีกทั้งยังมีระบบอัตโนมัติที่ช่วยประเมินภัยคุกคามและแนะนำการเคลื่อนไหวให้นักบินตัดสินใจอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ทำให้เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ไม่ได้มีเพียงสมรรถนะที่โดดเด่น แต่ยังเป็นเหมือนห้องนักบินอัจฉริยะที่พร้อมสนับสนุนผู้ขับในทุกสถานการณ์ ในภาพรวมแล้ว F-22 Raptor ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีการบิน แม้กาลเวลาจะผ่านไปและมีคู่แข่งรุ่นใหม่เกิดขึ้น แต่ด้วยการอัปเกรดและการผสมผสานระบบเครือข่ายขั้นสูงทำให้มันยังคงรักษาสถานะของเครื่องบินที่โลกให้ความเกรงขาม การที่กองทัพสหรัฐยังคงรักษาและพัฒนาระบบนี้อย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นว่ามันยังคงมีบทบาทสำคัญในสมรภูมิการรบยุคใหม่ และสำหรับผู้ที่ติดตามเทคโนโลยีการบิน F-22 ก็ยังคงเป็นตำนานที่มีชีวิตและยังไม่หมดมนต์เสน่ห์แม้จะเข้าสู่ปี 2025 ก็ตาม